สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวที่เมือง Meißen นะตอนนี้กำลังจะเดินเข้ามาในตัวเมืองนะคะถามคุณอาตาคุณอาตารู้ไหม Meißen เขาดังมาจากอะไร นอกจากเมืองเก่ามันจะสวยงามแล้วรู้ไหมมันมีเป็นชื่อเสียงอะไรลองคิดสิ
Meißen วาย
ไวน์เขาก็ดังอยู่มีอะไรอีก
ไม่รู้รู้แค่นี้
เครื่องนี่ไงเครื่อง
เครื่องปั้นดินเผา
ปั้นดินเผายี่ห้อ Meißen โด่งดังไปทั่วโลกราคาแพง
อ๋อเหรอ เหรอ
จานใบหนึ่งก็ราคาเป็นหมื่นเป็นแสน
เอาพักก่อนพักก่อน
คนญี่ปุ่นก็ชอบมากคนญี่ปุ่นน่ะชอบมาซื้อขายดีที่ญี่ปุ่นนะ
อืม
ถ้านั่งเรือไปอีกหนึ่งป้ายก็จะไปเป็น โรงงานเขาเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ไม่เคยไปนะถ้ามีโอกาสก็จะไป
โรงงานทำเซรามิกนี่เหรอ
ไว้รอบหน้าเพราะว่าถ้าเดินแค่นี้มันก็เยอะละแล้วรอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยไปกันไปโรงงานเซรามิกโรงงานเครื่องปั้นดินเผา
เออ
แล้ววันนี้ก็เดินดูเนี่ยพานาตามาเดินดูในเมืองส่วนตัวก็มาหลายรอบแล้วค่ะมาแบบ10 กว่ารอบแล้วล่ะ
มาหาผู้ชาย
ว้ายตายแล้วไม่นะมาดูเมืองมาชอบเพราะเมืองมันสวย
เมามอย
ค่ะ ดูสิร้านสวย
อ๋อต้นกล้วยนะ
ร้านนี้สวยเนาะ
มีต้นกล้วยนะ
นี่นะคะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆสวยงาม วิแฟนนี้นี่ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย Meißen นี่ก็ถือว่าจะบอกว่าเป็นเมืองเป็นเมืองหลวงเก่าของซากเซนก็ได้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณนาตา เพราะว่าสมัยก่อนราชวงศ์กษัตริย์ขุนนาง
ทำไม
เจ้าของ ครองเมืองน่ะเขาเคยมาอยู่ที่นี่สมัยก่อนก่อนเดรสเซนก่อนย้ายไปเดรสเซนน่ะ
เป็นที่พำนักของ
กษัตริย์ขุนนาง
กษัตริย์
ของซากเซนสมัยก่อน เพราะว่าเดรสเซนมันกระจายเมืองได้มากกว่ามันพื้นที่เรียบที่มันเป็นภูเขาเยอะ
เออเป็นเขาเป็นเนิน
เป็นเนินเขาเยอะมันกระจายเมืองประชากรก็เยอะมากขึ้นก็ขยายเมืองขยายเมืองลำบากก็เลยเป็นเดรสเซนและเดรสเซนตอนนั้นก็เลยแบบว่า เป็นเมืองเกี่ยวกับธุรกิจ เขามาทำธุรกิจกันพ่อคงพ่อค้า นี่นะคะเดินมาถึงข้างบนแล้วค่ะ อันนี้วิวข้างบนนะ อันนี้เพื่อนสาวละแม่ นี่นะคะเดินเข้าไป บริเวณปราสาท เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะกำลังเดินบันไดวนเข้าค่ะนี่กับเพื่อนอายกัง เข้าไปดูห้องแรกค่ะ ใช่เหรอแม่ สวยงามจิตรกรรมฝาผนังเฟรสโกดูสิ อันนี้ก็คงจะคิดว่าเป็นกษัตริย์ขุนนางครองเมืองของรัฐซากเส้นสมัยก่อนค่ะเราต้องมาใส่รองเท้าอย่างนี้นะเพราะกันพื้นก็เสียนะคะ
กษัตริย์ ต้องเดินลาดเท้า
นี่นะคะกษัตริย์ ขุนนางครองเมือง เจ้าครองนครเมืองของซากเส้นสมัยโบราณเนี่ยจิตรกรรมฝาผนัง มันก็จะเป็นศิลปะประมาณตั้งแต่ยุคโกธิกเนาะ ยุคโกธิกหรือเรเนซองส์เนี่ยแหละ
อุ้ยสังเกตดูข้างบนสวย
สวยงาม สวยก็จิตรกรรมฝาผนังฉันบอกแล้วที่นี่สวย
ลงรักปิดทอง
หล่อนสามารถจัดงานแต่งงานได้นะจัดพิธี
ไม่ค่าเช่ามันยังแพงอยู่
<laughs> นี่นะคะกษัตริย์ต่างๆอันนั้นเข้าไม่ได้แม่ อนาตาสไลด์ลื่นให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ <laughs> นี่ไง นี่ไงชื่อเนี่ยไฮริชอย่างนี้นะอันนี้เป็นต้นนี้ไฮริชที่หนึ่ง King ของซากเซนเห็นไหม
วันซักเส้นราชนันเคอนิก
ใช่ไฮริชที่หนึ่ง King ของซากเซนนี่ คนนี้ นะคะกราบท่านยังคะแม่กราบบรรพบุรุษหรือยัง
กราบสิคะ ยังเยี่ยมชมมา
ห้องแต่งงาน
แต่งงาน จดทะเบียน
แต่ว่าแต่ก่อนเป็นห้องทานข้าว Tafelstube ตอนนี้ก็เป็นแบบ Standesamt ห้องแต่งงาน แต่งไหมแม่ถ้าแม่มีตังค์แม่จะแต่งอย่างนี้ไหมสวยๆอย่างนี้น่ะ
ต้องดูก่อนว่าผัวเงินเยอะไหมถ้าผัวเงินเยอะก็คงแต่ง
นี่ไงแม่มาแต่งงานก็มาแต่งตรงนี้ได้
ถ้าผัวเงินไม่เยอะก็ไปจดทะเบียนกันเงียบ
ขึ้นไปต่อค่ะชั้นสองล่ะ
ๆใช่ค่ะ
อ๋อเขาไปวนนู่นนะ อันนี้เป็นภาพ ตอนสมัยซากเส้นมีกษัตริย์นะคะ สมัยก่อนตอนจัดงานพิธีต่างๆเนาะ งานแต่งงานครบรอบอะไรงานสังสรรค์งานวันเกิดอลังการงานสร้างไหมล่ะนะจ๊ะ แขกขบวนนู่นนี่นั่น อันนี้นะคะแบบจำลองวัง เครื่องงานเซรามิก เครื่องปั้นดินเผาของ Meißen อลังการ
สวยมากอันนี้
ถ้าอย่างนี้คงจะเป็นล้านนะคิดว่านะอลังขนาดนี้เนี่ย นี่ก็เป็นลายธงซากเส้นนะคะตั้งแต่สมัยเป็นกษัตริย์ เหลืองคาดดำ ดังไปทั่วโลกในทุกวันนี้ แพงมากส่วนมากเขาไม่ได้ซื้อไว้กินนะเขาซื้อไว้โชว์
โอ้ย
คนรวยเนี่ยอุ้ยห้องนี้อลัง อ๋อเตาผิงสวยงามอุ้ยห้องนี้สวยนี่ มากเลยนี่ มันเคยเห็นตามฟลูมาเห็นตามร้านทั่วไปลายนี้นะ
ลานเอเชียเลยด้วย นั่นแหละค่ะ
เออใจร้านเอเชียลายคุณมาก
ลานเอเชีย ลายขาวนะ
สวัสดีค่ะ มันเป็นเพื่อนสับไปก็มันเป็นเพื่อนฉันมันเป็นฉันหรือเปล่า ฉันใจอดีต
ฮะ โอ้ยเนาะอีกแล้ว
ก็อย่างที่บอกคนไทยมาเยอรมันไง
ไม่จบสักทีกูนึกว่าจบไปเป็นชาติแล้ว
นี่ไง ฉันมาโดนขังไว้
โอ้ย
เด้อ
หนูอยู่ชั้นล่างนู่นแบกถาดแบกหม้ออยู่นู่น
นี่ไง ก็นี่ไงมาโดนนางขังไว้นี่ไงนางเขาบอกสวัสดีค่ะ <laughs> เป็นฉันนี่น่าจะเป็นฉันในสมัยก่อนก็ได้นะแม่
อืม คือ
ห้องน้ำอนาตาสาธิต
นี่ไงเขาก็มีที่ให้นั่งอยู่ แต่ว่าเขาเอากระจกปิดไว้ไม่ให้มันดู
โอ้โหนี่ โอ้โหลงไปข้างล่างลึกเลยนะ
อืม
ไปชั้นแรกเลยนะ
ใช่
แล้วก็ไปทิ้งดูสิเห็นไหมคุณผู้ชมลึกโอ้ยเลิศเนาะห้องนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้จะกำลังจะไปเข้าโดมไปเข้าโบสถ์ มาข้างในกันนะคะ
ร่มรื่นนะเข้ามารู้สึกเย็น
รู้สึกเย็นร่มรื่น นี่นะคะบรรยากาศภายในโบสถ์ภายในโดมดูสิได้บรรยากาศมากมีเพลงมีเหมือนเขากำลังซ้อมร้องเพลงหรือ จุดธูปจุดเทียนกันนะคะ หลุมฝังศพของกษัตริย์ ของขุนนาง ของซักเส้นสมัยก่อนนะคะ อ๋อวิวมุมสูงนะคะ นี่นะคะตอนนี้ก็มานั่งร้านคาเฟ่ กินขนมเค้ก แล้วก็ ไอซ์
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแล้วก็นั่งวิวชมวิวข้างบนนะคะ
ดูสิไอคาเฟ่เป็นยังไง
ชมวิวเมืองนั่งกินเค้กกินน้ำเย็นนะคะคุณนาตาอร่อยไหมคะ
อ๋อ
อะไรคะ
ไอซ์คาเฟ่จริงๆค่ะ
<laughs>
ไม่ใส่น้ำตาลอะไรเลย
โอ้ยดื่มคาเฟ่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะเดินลงเขาแล้วนะคะ ก็โอเคได้อยู่
โอ้ยน้องน่ารักอยู่น้องกำลังเป็นหนุ่ม
กำลังเป็นหนุ่ม
แต่เทียบกันกับพี่เสื้อดำข้างหน้าพี่เสื้อดำหล่อกว่า เพราะไอชอบแบบนี้ผอมสูง
โอเค ไปค่ะเดินลงข้างล่างอ๋อฮะ
แต่เมียนางไม่สวย
อุ้ยดอกกุหลาบอุ้ยพี่พายกล้องหล่ออ้ยอุ้ยมุมนี้ก็สวยแก เห็นมุมโบสถ์โอ้ย แต่มีผู้ชมอุ้ยตด
อะไร คือเทียบมากเลย
เออมุมนี้ก็สวยอ่ะ อุ้ย
ดอกแล้วตดเหม็นด้วย
หรอ
อืม
ตายแล้ว โอ้ ค่ะโอ้มุมนี้วิวนี้สวยมากเลย บ้านหลังนี้ก็น่ารักเก๋ไก่นะเนี่ย นี่ก็ศาลาว่าการเมืองนะคะ นี่ลงมาข้างล่างละ แต่ก็จะเดินข้ามสะพานไปดูสะพานนาตาไปชมวิวตรงสะพาน
แล้วก็มีท่าเรือด้วยค่ะ
ค่ะอีกมุมหนึ่งสวยๆบรรยากาศก็คือคนออกมากินข้าวดื่มน้ำไอ้ดื่มนู่นนี่นั่น
น้องน่ารักอยู่นะน้องพนักงานเนี่ยนะ
โอ้ย
ดูมีความเป็นตานะเป็นเอมิเรตอยู่
นะคะเรามาอยู่ริมแม่น้ำชมวิวปราสาทจากบริเวณสะพานริมน้ำนะคะ สวยงามนะคะ นี่แม่น้ำเอลเบอร์ปั่นจักรยานมาก็ได้นะแก เพิ่งเคยปั่นมาจากเดรเซนประมาณ ครึ่งชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ
ปั่นมาชิวๆมาลาคุณผู้ชมหน่อยค่ะเรากลับจาก Meissen เราก็มากินข้าวนั่งดื่มแล้วนะ วันนี้
สวัสดีนะคะ
โอเคลาคุณผู้ชมค่ะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
I and that's all I oh we are we go yo.